มาแล้วจ้ายินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูผัดกะหล่ำปลีใส่หมูบดนะคะ กะหล่ำปลีนะคะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วก็มีแครอทปนลงไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นหมูบดนะคะ วันนี้จะผัดใส่พริกนิดนึงนะคะเผ็ดไม่น้อยเผ็ดไม่เยอะ ไปเลยจ้าแล้วก็ไปผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราก็มาเจียวกระเทียมกับพริก ให้หอมก่อนนะคะพริกวันนี้สมพรใช้น้อย แล้วก็ใช้หั่นเอาเป็นชิ้นๆให้มีความเผ็ดนิดๆไม่เผ็ดเยอะ เราก็เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ ผัดกะหล่ำปลีใส่หมูบดนะคะ กระเทียมเริ่มหอมเริ่มเหลืองก็ใส่หมู ลงไปผัดให้สุกนะคะ หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ใช้ให้สุกประมาณนี้นะคะ หมูสุกก็ใส่กะหล่ำปลีลงไปเลยจ้า กะหล่ำปลีนี้นะคะสมพรซื้อมา หัวเล็กนิดเดียวแต่น้ำหนัก เยอะมากๆเลยแล้วก็แน่นด้วย มีความกรอบนะคะ นี่เลยจ้าผัดให้เข้ากัน กะหล่ำปลีก็จะมีอยู่2แบบ แบบหัวแบนๆแต่ เนื้อไม่แน่นนะคะอันนี้หัวเล็กแต่เนื้อแน่นมากเลย ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำปลาจ้า เราก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ นี่เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ใส่น้ำตาล ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะหวาน คนที่ไม่ชอบกินหวานก็ไม่ต้องใส่ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า เมนูบ้านๆนะคะ ผัดเอง กินเอง อร่อยเองนะคะ กะหล่ำปีนี่สมพรก็จะผัดแบบไม่ต้องสุกเกินนะคะ เอาแบบกรอบๆ ใครที่ชอบแบบนิ่มๆก็ผัดนานๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ รอให้กะหล่ำปีนิ่ม กินกับข้าวอร่อยมากเลย กรุบๆกรอบๆนะคะ สำหรับกะหล่ำปีผัด วันนี้ก็นำมาทำเมนูจืดบ้างนะคะ นี่นะคะ น้ำก็จะออกมาแบบนี้เลย ใครชอบนิ่มก็ผัดให้นิ่มนะคะ ให้แครอทสุก ให้กะหล่ำปีสุกนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้ ก็ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ กะหล่ำปีนะคะก็เป็นผักที่หาง่ายซื้อง่ายนะคะ ราคาไม่แพงด้วย นำมาทำก็ได้หลายเมนูไม่ว่าจะผัดใส่วุ้นเส้นแกงส้ม กินเป็นผักแกล้มก็ได้นะคะสำหรับกะหล่ำปี นี่จ้าเริ่มนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็สุกประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วไปตักใส่จานกันเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลย น่ากินด้วยนะคะ เสร็จแล้วจ้า ผัดกะหล่ำปีใส่หมูบด อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็นำไปทำทานกัน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าด้วย ก็ไว้พบกันใหม่นะคะ มาจ้ามาทานข้าวด้วยกัน สวัสดีค่ะ